กลุ่มข้าราชการครูบำนาญที่จังหวัดน่านรวมตัวกันไปแจ้งความนะคะ หลังจากไปซื้อทัวร์เอาไว้ แต่ว่าต้องเลื่อนการเดินทางออกไปเพราะว่าโควิด -19 แต่ว่าไม่ได้รับเงินคืนจากบริษัททัวร์รวมเป็นเงินกว่า 600,000 บาทค่ะ ข้าราชการครูบำนาญ 30 คนไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองน่านค่ะ หลังจากจองทัวร์จะเดินทางไปต่างประเทศกับบริษัททัวร์แห่งหนึ่ง คนละ 56,900 บาท แต่ต้องเลื่อนการเดินทางจากเดือนเมษายนปีนี้ไปเป็นเมษายนปีหน้าเพราะว่าติดโควิด -19 นะคะทีนี้ตอนแรกทางบริษัทบอกว่าจะคืนเงินให้คนละ 20,000 บาท และถ้าจะเดินทางจริงๆ ถึงจะมีการเรียกเก็บเงินเพิ่มภายหลัง แต่กลับไม่มีการคืนเงินตามที่กล่าวอ้าง ผู้เสียหายบอกว่าทางบริษัทตกลงจะจ่ายเงินคืนภายในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา พอครบกำหนดก็ไม่ได้รับเงินคืน ทวงถามเรื่อยมา จนช่วงต้นเดือนกรกฎาคมได้รับข้อความส่งมาทางไลน์ระบุว่าจะคืนเงินให้ภายในวันที่ 20 กรกฎาคม สุดท้ายก็ยังไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องมีการไปแจ้งความ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะออกหมายเรียกให้ทางบริษัททัวร์มาเจรจาไกล่เกลี่ยภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะ